พลังหนุ่มสาวตัวแทนแห่งศักดิ์ศรี ป่าเวณีปีใหม่เมืองเลอล้ำกา วัฒนธรรมน้อมนำหมู่เฮามา เสกสรรเทวาเทพธิดาสลุงหลวง ปีใหม่เมืองตำนานแห่งเทวา จุติมาจากฟากฟ้าดินแดนสวง น้อมนาทีฮับสายนาทีเถิดบำบวง ชนทั้งปวงห่วมทรงน้ำคันธวารี เทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวง เวียงละครนครบวงสรวงมหานาที สายแม่วังดุจดังสายใยน้องปี ผู้เจดีย์พระธาตุลำปางหลวงสถิตพระแก้ว งามอาภรณ์ห่มขาวพรางพราวฝัน เทพคนทันฟ้อนรายรำงามเพลิดเพลิว เทพบุตรเทพธิดาปีใหม่แก้ว งามเลิศแล้วอาลำพางเคลางนคร เทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวง เวียงละครนครบวงสรวงมหานาที สายแม่วังดุจดังสายใยน้องปี ผู้เจดี พระธาตุลำปางหลวงสถิตพระแก้ว งามอาภรณ์ห่มขาวพรางพราวฝัน เทพคนทันฟ้อนรายรำงามเพลิดเพลิว เทพบุตรเทพธิดาปีใหม่แก้ว งามเลิศแล้วอาลำพางเคลางนคร
ศรัทธาแห่งบรรพชน สร้างกระแสทานบุญ ก่อกำเนิดเมืองลำพะกับปะนคร เฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งความสุข สลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปาง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม วันนี้พบกับน้องบุกเกนัทชินีวงศ์ปีหน้าในวันศุกร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เจ้าต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการเทศบาลนครลำปาง NEWS รายการที่จะสรุปประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์มาฝากคุณผู้ชมกันเจ้า ในตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนเมษายนกันแล้ว เป็นเดือนที่หลายคนอาจจะรอคอยและกะของช่วงวันหยุดยาวที่จะได้กลับบ้านไปหาครอบครัวรดน้ำดำหัวผู้รักผู้ใหญ่เล่นน้ำสาดน้ำกันในช่วงประเวณีปีใหม่เมืองนะเจ้า ในช่วงแรกนี่เราไปฟังข่าวเด่นประจำสัปดาห์กันตีเข้าแรกกันเลยเจ้า พิธีบวงสรวงพญาพรหมบัวหารเพื่อรำลึกถึงกวีเอกแห่งล้านนาประจำปี สอง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้า ในเจ้าวันอังคารที่ สอง เมษายนที่ผ่านมานี่ นายกิตติจิวสันติการ รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครลำปาง เป็นประธานในพิธีบวงสรวงพญาพรหมบัวหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูป โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครลำปาง และประชาชนชาวลำปาง ตีเข้าร่วมพิธีณอนุสาวรีย์พญาพรหมบัวหารสวนสาธารณะพิรมทานชุมชนบ้านดงชัยเจ้า โดยสำนักการศึกษาเทศบาลนครลำปาง จัดพิธีดังกล่าวขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อรำลึกถึงกวีเอกแห่งล้านนา และให้ประชาชนได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวที ความสามัคคีตลอดจนร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้ดำรงสืบไปเจ้า และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเทศบาลนครลำปางร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นำโดยปลัดเทศบาลนครลำปางนายรุ่งศรีโพ พร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครลำปาง เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนายชัชวาล ชัยบุตร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จากนั้นร่วมกันทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้กิ่งไม้บริเวณโดยรอบวัด เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย และแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยการทำความดีถวายพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวงเจ้า และไปกันต่อตีอบรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติการอาสาสมัครคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชนเขตเทศบาลนครลำปาง ในช่วงเจ้าของวันพุธและวันพฤหัสเจ้านายกิตติจิวสันติการ รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครลำปาง เป็นประธานเปิดการอบรมเพื่อความรู้เชิงปฏิบัติการอาสาสมัครคุ้มครองผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชนเขตเทศบาลนครลำปางเจ้า เพื่อที่จะได้นำเนินการตรวจเฝ้าระวังให้การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชนในร้านของชำนะเจ้า เพื่อที่ให้ประชาชนได้บริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีคุณภาพและก็ปลอดภัย โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลลำปาง และสาธารณสุขจังหวัดลำปาง ได้มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารและยา เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพร เรื่องเครื่องสำอาง และวัตถุอันตรายเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้ามีการสาธิตและฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับใช้ชุดตรวจสารเคมีปนเปื้อนในอาหารเบื้องต้น และแจ้งแผนตรวจการเฝ้าระวังการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพ ในร้านขายของชำในชุมชนเขตเทศบาลนครลำปาง ทั้งนี้ก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นได้สองรุ่นด้วยกันนะเจ้ารุ่นละห้าสิบคนณห้องประชุมราชาวดีเจ้า และตอนนี้นะเจ้าก็พากันสักครู่ไปรับชมเรื่องราวดีๆตีรายการห้าแยกวาไรตี้นำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรยังไปติดตามรับชมกันเลยเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็มาป้ากับเฮาสองคนกับรายการห้าแยกวาไรตี้รายการตีนำเรื่องราวดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมกันเจ้า ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนเมษากันแล้ว ทุกคนก็จะนึกถึงเทศกาลวันสงกรานต์นะเจ้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาดีๆที่ครอบครัวได้มาพบปะกัน แสดงออกถึงความรักความห่วงใยนะเจ้าตีหลายคนต่างรอคอยได้พักผ่อนเต็มที่กับวันหยุดยาวและกับมาสาดน้ำเล่นน้ำในช่วงของวันสงกรานต์เจ้า ในวันนี้นะเจ้าเขาสองคนก็จะมาอู้ถึงวันสำคัญของประเวณีปีใหม่เมืองเจ้า
แม่นครับผมในช่วงวันสงกรานต์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นประเวณีตีเฉลิมฉลองปีใหม่ของไทยนะครับตีได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดียนะครับตีจะมีธรรมเนียมการสาดน้ำเล่นน้ำโดยตีบ่ถือโทษโกรธกันนะครับโดยมีความเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีออกไปจากชีวิตครับผมอีกทั้งยังเป็นการคลายร้อนในช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับซึ่งมีอากาศร้อนจัดขนาดเลยครับปีบุเก
เจ้า เจ้า เจ้าแล้วก็ปักกระตือนปีใหม่ปืดเมือง ปีกาบสีหรือหนใต้เรียกปีมะโรงนะเจ้า จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะเจ้า ถือเป็นวันสังขารล่องตามหีดฮอยโบราณวันนี้ ว่าต้องปัดกวาดเช็ดถูบ้านจองห้องหอ ร้านค้าร้านขายให้สะอาดสะอ้านน่าอยู่นะเจ้า
ครับและในช่วงวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า เมษายนนะครับก็ถือได้ว่าเป็นวันเนาหรือว่าวันเนานะครับทางคนไทยของเราก็จะมีความเชื่อว่าห้ามอู้จาบ่ดีกับคนอื่นครับมันจะเป็นผลเสียต่อชีวิตของเราเองถ้ามีโอกาสนะครับก็คือตักทรายเข้าวัดเพื่อเป็นการใช้หนี้ธรณีสงฆ์การถวายตุงถวายไม้กั้มนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาครับ
เจ้า เจ้าและในวันที่ สิบหก เมษายน ถือเป็นวันพญาวัน วันเถลิงศกใหม่นะเจ้าฮือตันขันเข้าอุทิศส่วนกุศลแก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษตีร่วงลับไปแล้ว จากนั้นก็ด่าคว้าไปดำหัวผู้รักผู้ใหญ่ตีเฮาเคารพนับถือ สืบขนบธรรมเนียมตีดีต่อไปเจ้า
และนี่แหละครับก็เป็นวันสำคัญต่างๆในช่วงประเวณีปีใหม่เมืองหรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
เจ้า
ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม เมษายนนี่นะครับจังหวัดลำปางของเราก็จะมีงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันตีหน้าร้านมิวเซียมลำปางร้านพระธาตุสีจอมไพรวัดปงสนุกควงนครและกาสวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกาครับปีบุเกบอกได้เลยว่าปีนี้จังหวัดลำปางของเราจัดใหญ่จัดเต็มขนาดเลยครับ
เจ้า เจ้าน้องเติมละกะงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนี่นะเจ้า พร้อมนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเจ้า อาทิขบวนแห่บุญสลุงหลวง ที่จะนำเอาสลุงหลวงนะเจ้าไปใส่น้ำทิพย์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สิบสาม อำเภอ และน้ำขมิ้นส้มปล่อยแห่รอบเมือง เพื่อนำไปส่งน้ำองค์พระเจ้าแก้วดอนเต้า พระพุทธรูปกูบ้านกูเมืองลำปาง นอกจากนั้นก็จะมีการตีกลองปูจ้านะเจ้าประเพณีอันเก่าแก่ของจังหวัดลำปางเจ้า
ยังบ่หมดเพียงเท่าอี้ครับปีบุเกะเฮายังมีกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจให้มากมายบ่ว่าจะเป็นกิจกรรมควงแก้วเวียงละกอนนะครับและก็ถนนสายวัฒนธรรม
เจ้า
การประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวง การประกวดขบวนแห่ปีใหม่เมืองนครลำปาง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดลำปางของเฮาและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆในช่วงประเวณีปีใหม่เมืองหรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่คนไทยของเฮาเจือถือมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับและก่อนจากกันไปนี่นะครับปีโบเกเฮาสองคนก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลำปาง
เจ้า
และนักท่องเที่ยวที่จะมาแอวงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปาง แต่งชุดพื้นเมืองนะครับมาแอวกัน ซึ่งปีนี้ของเฮาก็จัดกันในธีมชาติพันธุ์นะครับยังไงก็หาชุดชาติพันธุ์งามๆนะครับมาแอวกันได้ครับสำหรับวันนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้ากลับมาสู่ช่วงของรายการประชาสัมพันธ์เจ้า เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมก็ได้รับรู้ถึงวันสำคัญต่างๆของประเวณีปีใหม่เมืองกันแล้ว ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางมาแอวงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมือง นครลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม เมษายนนี้ ณ ลานหน้ามิวเซียมลำปาง วัดปงสนุกและขวงนครห้าแยกหอนาฬิกา ซึ่งจะเริ่มวันที่ เจ็ด เมษายน ณ ลานมิวเซียมลำปางพบกับกิจกรรมประกวดหม้อตกแต่งหม้อสังขารเจ้า การแสดงศิลปะวัฒนธรรม วันที่ แปด เมษายน การแข่งขันตีกลองปูจาชิงถ้วยพระราชทาน วันที่ เก้า เมษายน การแข่งขันตีกลองปูจาประเภททีมเดียวและการแสดงจากศิลปินตูดารณี วันที่ สิบ เมษายน มีพิธีเปิดงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปาง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานหน้ามิวเซียมเจ้า การแสดงแสงสีเสียงและศิลปะวัฒนธรรม การแสดงจากศิลปินอ้อมรัตนังเจ้า และกิจกรรมควงหลวงเวียงละกอนและถนนสายวัฒนธรรมก็มีตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบ เมษายนนี้เจ้าสำหรับวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนขวงละกร ห้าแยกหอนาฬิกา จะมีการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวง โดยตีผู้ได้เป็นเทพบุตรสลุงหลวงนั่นก็จะได้เป็นตัวแทนประคองสลุงหลวงนำขมิ้นส้มปล่อยไปส่งน้ำองค์พระเจ้าแก้วดอนเต้าและเทพธิดาสลุงหลวงจะได้เป็นตัวแทนนำรถขบวนแห่ปีใหม่เมืองของเทศบาลนครลำปางเจ้า และวันที่ สิบสอง เมษายน ณ วัดปงสนุกถึงควงนครห้าแยกหอนาฬิกา จะมีพิธีอัญเชิญพระเจ้าแก้วดอนเต้าสู่ควงนคร ขบวนแห่งานบุญสลุงหลวง และขบวนแห่น้ำติ๊บ สิบสาม อำเภอเจ้า วันที่ สิบสาม เมษายน ณ สถานีรถไฟนครลำปางถึงมิวเซียมลำปางก็จะมีการขบวนแห่จุมพระขบวนแห่ประเวณีปีใหม่เมืองนครลำปาง ในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะเจ้าก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาแต่งตัวชุดพื้นเมืองอู้กำเมือง เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมสืบทอดจารีตประเพณีอันดีงาม และมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวล้านนาฮือคงอยู่สืบไปเจ้า และข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปนะเจ้าแจ้งสิบจุดส่งน้ำองค์พระเจ้าแก้วดอนเต้านะเจ้าในวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดลำปางได้ทำพิธีอัญเชิญพระเจ้าแก้วดอนเต้าเข้าสู่นครลำปางเพื่อประชาชนชาวลำปางเจ้าได้สรงน้ำและกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่เมืองเจ้าและเวลา เจ็ดโมงเก้านาทีนะเจ้าพระครูพิธานนพกิจเจ้าอาวาสพระธาตุลำปางหลวงและนายชัชวาลชัยบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางทำพิธีขอขมาและอัญเชิญพระเจ้าแก้วดอนเต้าขึ้นรถบุษบกนะเจ้าเวลา แปดโมงเจ้าเก้านาทีขบวนรถบุษบกนะเจ้าก็เคลื่อนออกจากวัดพระธาตุลำปางหลวงอำเภอเกาะคาอัญเชิญเข้าสู่นครลำปางและแห่รอบเมืองตามเส้นทางที่กำหนดจุดจอดรถบุษบกสิบจุดดังนี้เจ้าจุดที่หนึ่งหน้าโลตัสสาขาหน้ากวมจุดที่สองหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาซบตุ๋ยจุดที่สามก่อนถึงวงเวียนมังกรสถานีรถไฟจุดที่สี่หน้ามูลนิธิบุญกว้างจุดที่ห้าหน้าวัดดงชัยวนารามหกนะเจ้ากะก่อนถึงวัดศรีบุญโยงจุดที่เจ็ดสวนสาธารณะประตูเวียงจุดที่แปดหน้าวัดพระแก้วดอนเต้าจุดที่เก้าหน้าวัดประตูต้นพึ่งเจ้าและจุดที่สิบหน้ามิวเซียมลำปางเจ้างานนี้เจ้าก็ใกล้จะเริ่มแล้วติวันอาทิตย์ที่ใกล้จะถึงนี่ก็ขอเชิญชวนชาวลำปางแห่งรอบนะเจ้ามาแต่งกายชุดพื้นเมืองอู้กำเมืองนะเจ้าเพื่อที่สืบสานวัฒนธรรมด้านเครื่องแต่งกายชูอัตลักษณ์ความสวยงามของจังหวัดลำปางเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าน้องบุเกณัฐินีวงศ์ปินะและทีมงานประชาสัมพันธ์ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีเจ้า
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร